ข่อย
นี่ล่ะหลักฐาน
ข่อยมาหาปลาซื่อๆข่อยมาหาปลา
ไปขึ้นผู้ใหญ่บ้านไป ไป ไปขึ้นผู้ใหญ่บ้าน
ข่อยมาหาปลาซื่อๆจบเป็นหยัง แม่นหยังล่ะล่ะ ผมเอาปลาติ เอาโลด บ่ยากดอก เออเอาโลด
ฮ้อนคักฮ้อน
โอ้ โอ้โอ้
แม่นหยัง
เอ้า
จะมาได้ไสนี่
อิหยังนี่
ฟองแล้ว ข่อยไปเทปลามา
ไปเทปลา
แม่น
เอาตัวไปได้ปลาไม่ได้ใส่แรงปานนี่
เฮ้ยมันสิอึดสิอยากเนาะไอ้นั่นแหมสาที่มันแบบอิหยังวะที่มันแบบมีเถียงนาน่ะนะ
มีเถียงนา
เออ มีสาเดียวตัวเบิดบ้าน
เอ้า มันมีคนเฝ้าอยู่ล่ะเห็นว่าเป็นผู้หญิงแหม
โอ้คนเฝ้าก็ย่าแล้วเนาะขอเพิ่นเอาแล้วเนาะ
เอาตัวขอเพิ่นเพิ่นให้อยู่ติ
เราให้อยู่ ให้เราใจดีคือหยังนี่
เอาติ
ข่อยว่าสิไปดามหม้องนี้มันหัวนี่
เอาปาดคือของใหญ่แท้เต้เต็มนี่เลยติ
เตรียมหนีไปแล้วอัดปากผู้รู้จนหัวปลาออกสวดออกมาข่อยเอาไปเทออกบ่ได้เนาะข่อยจนได้เอาอันใหม่มานี่
เอาติ
แม่นนี่มื้อแลงนี่ข่อยสิไปใส่เบ็ดนำนี่ข่อยสิลองใส่เบ็ดเบิ่งมื้อนั้นเพิ่นบ่ได้ใส่เบ็ด
อันอ้ายไปเบิดมื้อนี่ มื้อกี้ไปห้วยน่ะก็บ่ได้ปลาแหมน้อง
จะไปห้วยใด
พู้นอยู่ตรงเขื่อนห้วยหลวงพู้น
โอ้ยไปหาหยังทางนั้นบ่มีดอกคนหากินหลายหาหม้องนี้นี่มันมีหมายอยู่เขาบ่ให้บอกกันเด้อนี่อันนี้ข่อยบอกเจ้าซื่อได้เห็นว่ารู้จักกันมาโดน
ติ ย้านเห็นเห็นเห็นว่ามีเจ้าของอ้ายก็ย้าน
อย่าไปย้านอย่าไปย้านขอได้ขอได้ฮ้องเอิ้นโลด
ขอได้อยู่ติ อยู่ไส
คันเราบ่ปากก็ว่า
เถียงพุ่นบ่พุ่นบ่
อยู่หั่นล่ะ แม่นนั่นล่ะเถียงนั่นล่ะเถียงอันเถียงห้น้าที่มีอันนั่นล่ะที่มีสายอยู่ข้างกันนั่นล่ะ
โอ เอาสิอ้ายสิไปซีดถ่าตัวไปค่าถ้ามันหลายตัวเอากระสอบมานำเด้อเตรียมให้อ้ายนำ
เอากระสอบให้เจ้าพร้อม
เอาเฮาว่ามันได้หลายเนาะ
ได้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 เดี๋ยวขอเอากระสอบมาให้
เออเออไปไปไป
โอเคโอเคเจอกันได้มาเฝ้าไว้แบบนี้ก่อน
เอออ้ายสิไปขอเออเออ
ครับ
โอ้ เถียงนี่ละมั้ง สานั่นละมั้งวะ คือว่าขอเจ้าของเพิ่นได้เจ้าของเพิ่นอยู่อยู่แหม มีไผอยู่บ่ครับ มีไผอยู่บ่ครับ ว่าสิมาขอปลาน่ะแหมสิมาซีดเบ็ดน่ะแหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าสั่ง แม่นหยังล่ะล่ะ ผมเอาปลาติ เอาโลด บ่ยากดอก เออเอาโลด อ๋อแม่นบ่ครับ โอ้ข้าสั่นผมก็บ่เกรงใจละเด้ <laughs> โอเคครับ <laughs> โอ้บ่อนบุกบุกอยู่เว้ย เอานี่แล้ววะ
อืม มื้อนี้สิเบิ่งคักๆเบิ่งหน้าหนังหนาคักๆโลด จักหน่อยวัยรุ่นสมัยนี้เฮ้ย มาจอบลักแต่ปลากันเว้ย เฮ้ย งุดหลาย ต้องเป็นบักนอตตี้คักๆเลย มันมักมาหากินแถวนี้ แถมเอาปลาไปขายตลาดเยอะอีก เฮ้ย ต้องเป็นมันคักๆ นั่นละ มันต้องมาทางนั้นคักๆนั่นน่ะทางโน่นหน้ามัน เฮ้ย เดี๋ยวมื้อนี้ละ สิจับให้ได้ จับ คาหนังคาเขาให้ได้พาขึ้นโรงพยาบาลโลด เฮ้ยหน่อยสมัยนี้ นายมันเด้ เฮ้ย นั่งจอบมันอยู่นี่แหละ จับให้ได้คาหนังคาเขาเลย อืม มื้อนี้สิมันมันนานมาเว้ย เฮ้ยยุงก็แฮงกัด มดก็หลาย เฮ้ย อืม เดี๋ยว จับได้นี่สิฮ้ายมันฮ้ายมันคักๆโลดสิด่ามันแต่โคตรตระกูลฮอดพี่โลด ซุมขี้ลักขี้ขโมยนี่ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยยุงก็กัดโอ้ย โอ้ย จั่งใดวะ คือปวดเหี่ยวแท้วะ กว่ามาสิมา ไปหาหม้องเหี่ยวก่อนดีกว่า โอ้ย บ่ไหวแล้ว โอ้ยปวดเหี่ยวแฮงโอ้ย โอ้ยปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว โอ้ยเอาตรงนี้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยใครเนี่ย โอ้ย มาจอบโจร ทั้งปวดเหี่ยวโอ้ยยุงกะหลายมดกะแฮงหลายอีก เหี่ยวกะปวดอีกโอ้ย โอ้ย
โอ้ ได้แท้วะ อุ้ย อุ้ย มาแท้ โอ้ยแม่นแท้แม่นแท้ แม่นแท้แม่นแม่นโอ้ย เอาเอา เฮ้ยผู้ใดมันมันนำมาแม่ ฮะฮะ
ของข่อย
อีหยังเจ้ามานี่ดูเจ้ามานี่เจ้ามานี่ดู
ปักโจรโรคจิต
โรคจิตอีหยังมานี่ฮะ
มันจีเหี่ยวอยู่ มันเนี่ยมันคนเหี่ยวปะ
โรคจิตห่าง
ปักโจรโรคจิตเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอยู่แล้ว
ให้อยู่บ่ล่ะ แม่นหยัง
ขึ้นโรงพยาบาล
ขึ้นเงินอยู่บ้านหยังอีก
นี่หลักฐานคาหนังคาเขา
หลักฐานอีหยัง
นี่กกนกกนใส่เหี่ยวอยู่เมื่อกี้นี่
อีหยังของเจ้า เจ้าเป็นไผ
ปักโจรโรคจิต
เจ้าเป็นไผ
จ้องจริงๆไง
เจ้าของอีหยังเขามาหาปลา
มาหาตายหยังมาหาป่าหยังนี่หลักฐานหลักฐานมันอยู่นี่
ข่อยมาหาปลาเจ้าเอาเอาออกเอาออกเอาออกดู
เอาไง นี่แหละคือหลักฐาน
หลักฐานอีหยัง
โจรโรคจิต ลักกางเกงใน
โรคจิตอีหยังอยู่นี่เฮามาหาปลา
ป๊าดมักสีแดงนี่แห้งแม่นบ่ฮะ
เฮามาหาปลาคือสิขึ้นไปหยังฮะ
โจรโรคจิตจะเล่นเกงใน
ปล่อยแม่ปล่อยแม่
บ่ปล่อย ไปขึ้นผู้ใหญ่บ้าน ขึ้นผู้ใหญ่บ้าน
เงินผู้ใหญ่บ้านหยังอีก
พาขึ้นผู้ใหญ่บ้าน
ก็เฮา เอาอีหยัง ข่อย
นี่ล่ะหลักฐาน
ข่อยมาหาปลาซื่อๆข่อยมาหาปลา
ไปขึ้นผู้ใหญ่บ้านไป ไป ไปขึ้นผู้ใหญ่บ้าน
ข่อยมาหาปลาซื่อๆจบเป็นหยังข่อยขอแล้วแหม
ขอไป ขึ้นผู้ใหญ่บ้าน